มันดูน่ารักธรรมชาติมากๆเลยอะวันนี้ก็เลยจะมาลองแต่งตาน้อยๆแบบน้องวอนยองแบบนี้ น่าจะใช้อายแชโดว์ของแบรนด์ BROWIT นะทุกคน ตัวนี้เป็นรุ่น EYEDOLmatteandglowshadowstick คือแบบมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer ในแท่งเดียว อันนี้จะเป็นเนื้อ matte คือเนื้อดีมาก เนี่ยเรา blend ง่ายมาก อันนี้เป็นเนื้อ matte นะทุกคน อ่ะ ลงข้างๆกันนะ โห เห็นไหมทุกคน คือแบบมีความแบบวิงวับวิงวับสุดๆ อันนี้เนื้อ matte อันนี้เนื้อ shimmer งานตาน้องวอนยองเขาก็จะใช้เป็นเนื้อ matte เนอะทุกคน แล้วก็ลงแบบลงน้อยๆ เนี่ยคือแบบเกลี่ยง่ายมากทุกคน แล้วก็น้องวอนยองเขาก็จะทำแบบบริเวณใต้ตาตรงนี้เนาะ เป็นสีเดียวกัน เราจะลองเอาเนื้อฝั่ง shimmer นะทุกคนมาเติมบริเวณหัวตาหน่อยเหมือนน้องวอนยอง คือเขาจะใช้แบบวิงวิงหน่อยเนาะ มากรีดกรีดตรงเนี้ยห่างเล็กๆแค่นี้ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะปัดมัสคาร่าแบบเบาๆนะทุกคนแบบนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาแต่งอีกข้างหนึ่งกันแบบว่องๆเฮ้ยเอาดีๆ สวยมากทุกคนเนยใช้เบอร์ 02 นะทุกคน Marble Pink Eyeshadow ตัวเนี้ยคือกันน้ำมากแล้วก็ติดทนสุดๆ เนี่ยเนยถูแรงมากเลยนะทุกคน เนี่ยให้ฟังเสียงเลยว่าถูแรงจริงๆโอ้ ทุกคนแน่นมาก ใครที่จะไปหาซื้อตามเนี่ยกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน Idol คือตาสวยปังสไตล์ไอดอลสุดๆอะ